สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดนั้น นายชัยพลและแต่นั้น ก็ได้มีการเปิดตัวทนายใหม่ เราลองดูคลิปบางช่วงบางตอนกันนะคะ ว่าทนายท่านนี้จะเป็นใคร
ตลาดไปถามไปถามใครก็ได้ในตลาดเขาก็รู้จักผมหมดแหละในด้านการช่วยสังคมอยู่
เปิดเผยชื่อได้ไหมครับ
ฮะ
เปิดเผยชื่อได้ไหมครับชื่ออะไรนะครับ
เปิดเผยชื่อได้ไหมครับ
อ๋อด็อกเตอร์ธนบดีครับ
โอ้ด็อกเตอร์เลยนะครับ
ทนายความครูแล้วก็ด็อกเตอร์ธนบดี
โอ้ธรรมดาปริญญาสองใบ
ทำไมถึงเป็นทนายความครูครับ
ก็ผมผมเป็นเคยเป็นครูมาก่อนทางด้านกฎหมายแล้วก็ครูสอนทั่วไป
อืม
แล้วก็ไปสอบครูทางด้าน <coughs> สภา สภาครุสภาก็เขามาให้ใบอนุญาตเป็นครู
ครับ
ก็ไม่ใช่เป็นครูแบบ คิดเองนะ เรามีใบอนุญาต
เขาเป็นใบอนุญาต
เออว่าก็ทำอะไรอะไรเนี่ยต้องระวังตัว
ครับ
ในเรื่องของความเสียหายการเป็นครูใช่ไหมครับ
อืม
ก็เลยมีวุฒิทางครู แล้วก็มาจบดวงนอกผมก็จบทางครูด้วย
อืม
Doctor of Education
อืม
แล้วก็ปริญญาโท
กินยัง
<coughs> ทางด้านการธุรกิจและกฎหมาย
ครับ
กฎหมายด้วยนะครับก็ผมก็เลยเห็นว่า
นี่ทนายใบ
น่าจะ
น่าจะ
คือชอบเรียนอ่ะแล้วก็อยากจะเอาความรู้นี้มาช่วย คนที่ท้อแท้ในด้านนี้
อืม
ส่วน วิชาการคริสเตียนก็ผมก็จบทางด้าน
ลุงพันธุ์ซื้อ
ศาสนศาสตร์ปริญญาโท
ลุงพันธุ์ซื้อมาให้ผม
สองใบ
อ่าตามนี้
ปริญญาตรีศาสนศาสตร์สองใบ
ลุงพันธุ์ซื้อแต่เงินผม
และมีคริสตจักรของตัวเอง คริสตจักรของผมก็ชื่อคริสตจักรความสุขแท้สุรินทร์
เพราะว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมกินผลนี้
ผมก็อธิษฐานนะ ในการใช้รับใช้พี่น้องที่
กินแล้วผมซื้อแล้ว ตอนยังไม่ซื้อ
คริสตจักรมาหลายปีนะนับยี่สิบปีครับ
แล้วแล้วแล้วรู้จักลุงพลนี่มานานหรือยังครับ
โอ้ตั้งแต่มีเรื่องอ่ะจากจากการดูโซเชียลในเรื่อง ของ YouTube นะครับแล้วผมก็กดหาลุงพลอยู่เรื่อยทาง YouTube นะครับ แล้วก็ได้ ทางทีวีบ้างแต่ผมก็เห็นว่าอ๋อเรื่องนี้ผมก็ติดตามอยู่ ครับแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย
อืม
แล้วมาตอนนี้ก็หมายความว่าทนายก็ถอนแล้วเราก็มาได้
อืม
เออเนี่ยมันไม่ผิดปริยาทนายความ
ครับ
เอออย่างนี้ผมก็โอเคทำให้ยินดียินดีทำด้วยใจ เออยังไงก็แล้วแต่นะเราก็ลอง สู้กันดูที่ว่ามันยังไงกันนะนะผมก็จะรักษา สภาทนายความไว้ด้วยเพราะว่า อยากให้ทนายเนี่ยทำอะไรไม่มีความอดทนเลยอะไรเงี้ยภาวะมันไม่ถึง ไม่อยากให้เป็นตรงนี้เพราะเป็นเรื่องของ ภาวะจิตที่มันบีบคั้นในเรื่องสังคมเยอะมากตอนนี้ เนี่ยผมก็ผ่านมาเยอะ <coughs> ผมเองไม่อยากให้ ไองานทนายนี่มันเสียไปว่าวงการทนายความนี่มันไม่หนักแน่นพอในทำนองเนี้ย ผมก็อยากเข้ามาช่วย เสริม ในด้านวุฒิภาวะ มุมมองในด้าน ระบบสังคมสมัยนี้เรียกโซเชียลใช่ไหมครับ เนี่ยทนายหนุ่มๆเขาจะแพ้ตรงนี้เขาจะไม่อดทน แล้วก็ถูกกลุ่มบีบบังคับแต่ของผมนี่ค่อนข้างอิสระ ผมจะมี ความคิดของผมเองในเรื่องของวิชาการ แล้วก็สามารถที่จะช่วยได้ตาม หลักการของนิติศาสตร์หลักการของประสบการณ์เนาะ
จ้ะ
หลักการของ
แล้ว
ฎีกาคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยผมต้องเอามาดูเยอะๆหน่อย ช่วยลงได้ในตรงนี้
แล้วทุกวันนี้มีคดีความกี่คดีแล้วคะ
โอ้
ทุกวันนี้
ก็ ในภาคอีสานทั้งหมดเลย
จ้ะ
ห้าสิบศาลเนี่ย
อืม
เป็นคดีขอแรงศาลเนี่ย
จ้ะ
ผมก็ทำให้ศาล ศาลจังหวัดขอนแก่นศาลจังหวัดอุดรศาลจังหวัดหนองคายศาลจังหวัดบึงกาฬศาลจังหวัดอุบลศาลจังหวัดสุรินทร์ศาลจังหวัด โคราชนะศาลจังหวัด ที่อยู่ในภาคอีสานทั้งหมดอ่ะผมขอ ทำหนังสือขอไปถึงเวลาที่ศาลจะมี กำหนดการขอแรงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ทำหนังสือให้เสนอศาลไปศาลก็ ลงชื่อผมไว้
จ้ะ
แล้วก็แจกจ่ายคดีตามลำดับมา
จ้ะ
อย่างสมมติศาลจังหวัด สีคิ้วหรือศาลจังหวัด ภูเขียวอย่างนี้นะ
จ้ะ
ทำศาลจังหวัดพยัคฆ์ศาล ศาลจังหวัด ชัยภูมิอย่างนี้นะ
จ้ะ
ศาลก็แจกคดีมาให้ คดีหนึ่งศาลก็จะให้ประมาณ สองเรื่องใช่ไหมครับต่อ
เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทนายติ มาเสนอตัวถึงบ้านจำเลย ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว ถามทนายว่า คดีน้อง ทนายมีความเห็นยังไง ถึงยื่นมือเข้ามาช่วย ทนายติตอบว่า คือน้องเนี่ย ผมไม่ได้คิดตรงนั้น ยังไงน้องก็ไปแล้วแต่คนที่ยังอยู่ พระเจ้า ต้องช่วยจิตวิญญาณของคนด้วย เพราะคนตายไปแล้วคนที่เสียชีวิตแล้ว เราไม่ได้มองตรงนั้นแต่คนที่ยังไม่ตาย เราควรจะให้อะไรบางอย่าง ให้เขารอดว่างั้น เป็นทนายจิตอาสา เราไม่ได้หวังผลอะไร ตอนนี้โซเชียล มีก็มีไป ขอให้ลุงหนักแน่น อย่าท้อแท้ ปัญหามีไว้แก้ไป เป็นกำลังใจ อย่าไปคิดอะไรมาก คุณทนายครับ นี่มันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องของการสืบหาตัวคนทำผิด มาลงโทษตามกฎหมาย แล้วขั้นตอนเรื่องนี้ผ่านตำรวจอัยการ จนกำลังขึ้นสู่ศาล และคนที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้ ก็คือคนที่ทนายบอกว่า คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย ถ้าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ทำผิด เราควรใช้คำว่า เราควรให้เขารอดเหรอครับ ถ้านายพูดถึงน้องที่เสียชีวิตไป เหมือนไม่มีอะไรเลย ตายไปแล้ว ไม่ได้มองตรงนั้น พูดออกมาได้ยังไง ต้องมีจิตใจแบบไหน ถึงคิด และพูดแบบนี้ได้ ในสายตาผม คุณแย่มากๆ ภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ต่อให้พันทนาย ไอ้พวย ก็ไม่มีทางรอด กูฟันธง ไอ้ทนายที่เก่งแต่ปาก หิวแสง รีบมาช่วย ไอ้พวยเร็ว เวลามันเหลือน้อยเต็มทนแล้ว ใช่ ทนาย ฐานะ บ่ดีไหม พูดแบบนี้ ท่านเป็นทนายจำเลย แล้วแพ้ คดีควรถูกประหารด้วยดีไหม ตาคนนี้บอกว่า จบด็อกเตอร์เป็นทนายความ แค่สโลแกน จุดประสงค์ของการทำงาน คนที่ตายไปแล้ว เราไม่มองเราจะช่วย คนที่เป็นให้รอด นี่หรือด็อกเตอร์ แค่อ้าปาก สามัญสำนึกในการทำงาน ทำหน้าที่ แบบเดอะล็อก ก็หลุดให้แปลกๆล่ะ กลับบ้าน หลานตื่นแล้วเที่ยวไกล เดี๋ยวยายบ่นหลอก ไอ้ทนาย ส้นทีน ทนายควาย สุดเอ้ย แก่จะตาย วันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี แบบนี้ลูกหลานยังอยากยกมือไหว้อีกเหรอ มันพลัดหลงมาจากขุมไหน ทนายหัวควาย และสมองควาย ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไลมาเจอกัน